โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยดีไซน์สปอร์ตต้อง TOYOTA YARIS ATIV ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ วันนี้มาแรงๆเลยค่ะกับคันสีแดง Toyota ATIV นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นเลยค่ะ S Plus เลยนะคะคันนี้ แล้วก็ไมล์น้อยๆปีใหม่ด้วยเนี่ยค่ะ หลอดไฟเนี่ยเก๋ไก๋มาก โปรเจคเตอร์ไฮโดรเจนนะคะ สวยมากนะคะ กระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ เข้ากันมากกับข้างหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์มาแรงนะคะท่านผู้ชม แดงเงานะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะสวยเก๋ไก๋มากค่ะท่านผู้ชม หลอดไฟนะคะเนี่ย กระจกมองข้างมาพร้อมกับหลอดไฟข้างนะคะ ตรงนี้ก็สีดำเงานะคะท่านผู้ชม พิเศษมาหน่อยก็คือว่านี่ สายลมพกมาด้วยเลยนะคะ ในขณะที่เรามีกุญแจอยู่กับตัวเองนะคะ กดตรงนี้ค่ะ อ่า เปิดได้เลยอ่ะเดี๋ยวสายลมพาชม นะคะท่านผู้ชม เบาะหนังนะคะ หนังแท้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ได้สีแดงเข้ากับสีดำมากนะคะท่านผู้ชม เก๋ไก๋มากเห็นไหมคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ก็น้อยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า รถยังใหม่มากเลยค่ะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ หัวเกียร์ก็ ไม่มีรอยเลยนะคะ ดูพวงมาลัยก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะท่านผู้ชม เก๋มากนะคะ อ่า เห็นนะคะ ก่อนที่จะพาชมว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม จะพาชมตรงนี้ เปิดข้างหลังให้ชมก่อนค่ะ นี่แม็กด้วยโชว์แม็กหน่อย แม็กใหม่นะคะ ยางใหม่ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ออยถ่ายชัดๆท่านผู้ชมค่ะ อ่า นะคะ โอเค เปิดข้างหลังนะคะ กดแค่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ สปอร์ตจริงๆ ทันสมัยด้วยนี่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะ เห็นไหมคะ ลึกกว้างไม่พอลึกด้วยนะคะ ใส่ของได้เยอะแยะมากมาย ท่านผู้ชม อ่า เห็นไหมคะ ทันสมัยนะคะ S Plus นะคะ ATIV ทันสมัยจริงๆ อ่า ดูค่ะ ข้างในกว้างมากค่ะท่านผู้ชม อ่า ชมค่ะ คันสีแดงภายในสีดำนี่จะเก๋มากค่ะท่านผู้ชม สวยเก๋ไก๋นะคะอ่ะเดี๋ยวสายลมจะสตาร์ทให้ดูว่าเลขไมล์คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ว่าเลขไมล์จะเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม สีแดงเงามากนะคะ เดี๋ยวตอนบิ้วงานนี้จะบิ้วแบบขัดเคลือบแก้วเงาวับเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะคะ พุชสตาร์ทค่ะท่านผู้ชม อ่า เปลี่ยนมุมหน่อยท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อ โอเค เลขไมล์นะคะท่านผู้ชม ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสาม กิโลค่ะท่านผู้ชม ไมล์น้อยมากนะท่านผู้ชม เพิ่มแอร์ลดแอร์ อากาศวันนี้ร้อนมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค เดี๋ยวดูกล้องหลังโชว์กล้องหลังนิดนึง อ่ะเราจะถอยหลัง ขยับนะท่านผู้ชม อ่า สะดวกสบายเวลาเราจะจอดจะเข้าจอดที่บ้านที่ห้างได้หมดเลยนะคะ ที่ทำงานได้หมดเลย ปลอดภัยหายห่วงค่ะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาต โอเคอ่าปึ๊บ โอเค หนึ่งจุดสอง แปดสิบหก แรงม้านะคะท่านผู้ชม ใหม่มากโชว์ซะหน่อยนะคะ ความเดิมๆนะคะ ดูได้ง่ายๆนะคะนะเดิมมาก ยังอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะนี่กันความร้อนแบบดีเลยนะคะ โอเค ราคาคันนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะบอกว่าโอเคตัวรถน่ะสวยงามตามท้องเรื่อง แต่ราคาเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ S Plus ตัว ATIV นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ฟังไม่ผิดค่ะ ลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ ราคาถูกต้องไหมถูกต้องค่ะสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้ รับหน้าร้อนด้วยนะคะจะเข้าสู่หน้าฝนค่ะท่านผู้ชม สนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ จะสอบถามเรื่องเอกสารเรื่องเครดิตบูโร เอกสารใช้อะไรบ้าง ไม่มีประวัติเนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไหม ได้ค่ะท่านผู้ชม โทรมาปรึกษาได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ